สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆของวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้บ้านสวนเกษตรพอเพียงก็มายืนอยู่ที่ต้นแก้วเจ้าจอมนะครับ ซึ่งปีนี้ เห็นต้นแก้วเจ้าจอมออกดอกบานสะพรั่งนะครับ สวยงาม ตะการตามองดูแล้วนะครับ ติดตราตรึงใจประทับใจนะครับ ก็เลยอยากจะ นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ต้นแก้วเจ้าจอมนี้นะครับ ก็ใช้เวลาปลูกมาเกือบสิบแปด ปีแล้วนะครับ ปลูกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ จนมาถึงวันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ใช้เวลาเกือบ สิบแปด ปี ปีนี้ตั้งแต่ผมเห็นมาก็ปีนี้เป็นปีที่ออกดอก ให้เห็น ที่สวยงามมากนะครับ แก้วเจ้าจอมเป็นดอกที่ มองดูแล้วนะครับ เป็นดอกที่สวยงามนะครับ ยิ่งมองเข้าไปยิ่งสวยงามนะครับ จะเป็นสีขาวอมม่วง แล้วก็มีสีเหลืองของใบและ มีแมลงภู่หรือแมลงผึ้งนะครับ ผสมเกสรมองดูเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีสีเขียวของใบ นะครับ แล้วก็จะเป็นสีส้ม นะครับ สีแสดของผล นะครับ รวมแล้วมองดูสวยงาม คล้ายกับอัญมณีที่ล้ำค่านะครับ หรือว่าเป็น มงกุฎเพชรที่สวยงามนะครับ ดอกแก้วเจ้าจอมที่เราเห็นนะครับ สมกับเป็นพืชที่เป็นไม้ที่พระองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ ได้นำเข้ามาจาก ต่างประเทศมาปลูกไว้ใน ประเทศไทยนะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็ นะครับ เพิ่มความหอมสำหรับดอกแก้วเจ้าจอมนั้นนะครับ ในตอนกลางวันจะไม่ส่งกลิ่นหอมนะครับ จะไม่ส่งกลิ่นหอม แต่ในตอนกลางคืนนั้นจะส่งกลิ่นนะครับ หอม นะสมกับ ได้ชื่อว่าเป็น กลิ่นของน้ำอบน้ำหอมของฝรั่งนะครับ ที่องค์พระบาทสมเด็จรัชกาลที่ห้าได้นำเข้ามานะครับ ความสวยงามนะครับ มีแมลงผึ้งและก็แมลงผีเสื้อนะครับ มา ไต่ตอมผสมเกสรของต้นแก้วเจ้าจอมนะครับ เป็นพืชที่มีคุณค่าสมกับ เป็นไม้ที่มงคลที่มี คุณภาพและมีราคาสูงนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากปลูกไว้เชิญชม ดมกลิ่นนะครับ ความสวยงามของต้นแก้วเจ้าจอมก็ควรหาไว้นะครับสำหรับวันนี้ บ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับในวันนี้แล้วก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ